ท่องเที่ยวไทยยังไปต่อได้ไหม ท่องเที่ยวไทยยังกลายเป็นเครื่องจักรเศรษฐกิจในอนาคตได้จริงหรือไม่ คำถามก็คือเรายังมีความหวังอยู่ไหมครับ ศูนย์กลางการเติบโตของการท่องเที่ยวโลกเปลี่ยนไปแล้วครับ เคลื่อนจากตะวันตกมาสู่เอเชียทำให้มีตลาดเกิดใหม่ แล้วพฤติกรรมของลูกค้าเนี่ยเขาเปลี่ยนไปยังไง ทุกท่านฟังดีๆครับ เพราะนี่คือกลุ่มลูกค้าแบบใหม่ กลุ่มแรกเรียกว่า Bleisure and Hutch Trips TikTok Trailblazing คนเลือกไปร้านลับ Homestay ลับๆ City Hopping Scene Seeking เอ ไอ Fellow Travel เขาบอกว่าเป้าหมายหลักของทททคือต้องการขับเคลื่อน The New Thailand ก่อนหน้านี้ถ้ามองประเทศไทยต่างชาติจะมองอะไร ก็มองว่าราคาถูก แต่ในปัจจุบันนักท่องเที่ยวโลกนะครับเริ่มมีมุมมองเปลี่ยนไปต่อไทยไปสู่ best value for money ก็คือคุ้มค่าที่จะมา แนวคิดใหม่ของเขาคือ healing is the new luxury สิ่งที่เราต้องเพิ่มเติมก็คือ ระบบมาตรฐานและความหมายใหม่
The Secret Sauce.
สวัสดีครับ ผมเคน นครินทร์ และนี่คือ The Secret Sauce
What's your secret?
สนับสนุนข้อมูลโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ท่องเที่ยวไทยยังไปต่อได้ไหม ท่องเที่ยวไทยยังกลายเป็นเครื่องจักรเศรษฐกิจไทยในอนาคตได้จริงหรือไม่ ในเมื่อนักท่องเที่ยวจีนไม่มา เราเจอข่าวร้ายมากมาย เราเห็นการแข่งขันสูงมากขึ้นในภูมิภาค ทั้งเวียดนาม สิงคโปร์ มาเลเซีย เราเห็นการเปลี่ยนแปลงในอุตสาหกรรมของเราน้อยเหลือเกิน คำถามก็คือเรายังมีความหวังอยู่ไหมครับ กับการท่องเที่ยวไทยที่แบกเศรษฐกิจไทยมาตลอดเป็น สิบ ปี คำตอบคือมีครับ เพราะมันอยู่ที่ตัวเราครับ วันนี้ผมอยากจะมาชวนคุยนะครับว่าเราจะก้าวไปสู่ New Frontier Thailand Tourism ได้อย่างไร จากปริมาณเราไปสู่คุณค่า จากเที่ยวถูกสู่เที่ยวที่มีความหมาย จากภาพจำเดิมสู่แบรนด์ของประเทศแบบใหม่ และต้องมีรายได้ที่กระจายไปถึงทุกคนจริงๆ เทรนด์คืออะไร โจทย์คืออะไร โอกาสอยู่ตรงไหน อุปสรรคอะไรที่ต้อง unlock และทุกท่านใครที่อยู่ในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว ไม่ว่าจะเป็นโรงแรม ร้านอาหาร บาร์ คาเฟ่ จะทำอย่างไรที่ทำให้ตัวเองนั้นก้าวขึ้นไปเป็นผู้นำและประสบความสำเร็จในการท่องเที่ยวไทยแบบใหม่ได้ ผมจะค่อยๆไล่เรียงให้ฟังนะครับ เริ่มต้นผมอยากพาไปดู Health Check นะก็คือตรวจสุขภาพกันนิดนึงว่าวันนี้ท่องเที่ยวไทยเป็นอย่างไร จะได้เห็นว่ามันอ้วนไปไหม เป็นเบาหวานไหมนะครับ สุขภาพยังดีอยู่หรือเปล่า มีมาตรฐานสากลของ ยู เอ็น Tourism ครับ ก็คือ International Recommendations for Tourism Statistics นะครับ เขาบอกว่าถ้าจะวัดเนี่ยให้วัดจาก สาม ปัจจัย ปัจจัยที่ หนึ่ง คือจำนวนนักท่องเที่ยว ปัจจัยที่ สอง คือจำนวนวันพักเฉลี่ย และปัจจัยที่ สาม ก็คือค่าใช้จ่ายเฉลี่ยต่อวัน สาม อย่างนี้จะมีสูตรการคำนวณ และวิธีการเก็บข้อมูลแตกต่างกันออกไปสำหรับนักท่องเที่ยวต่างประเทศแล้วก็ในประเทศ ภาพรวมประเทศไทยวันนี้เป็นยังไงครับ ผมมีตัวเลข เก้า เดือนมาฝากครับ ก็คือตั้งแต่มกราคมถึงกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ททท.สรุปออกมาแล้วนะครับว่ารายได้รวมการท่องเที่ยวเนี่ยประมาณ หนึ่งจุดเก้าสี่ ล้านล้านบาท แย่ลงหรือดีขึ้นคำตอบคือลดลงครับ ลดลงประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีที่ผ่านมา มี สอง ตลาดก็คือต่างประเทศจำนวนนักท่องเที่ยวสะสมตอนนี้อยู่ที่ ยี่สิบสี่จุดหนึ่งสอง ล้านคน ลดลง แปดเปอร์เซ็นต์ และสร้างรายได้ทางการท่องเที่ยวประมาณ หนึ่งจุดศูนย์แปด ล้านล้านบาท ลดลงเหมือนกันครับ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีที่แล้ว ตลาดในประเทศมีจำนวนผู้เยี่ยมเยียนชาวไทยเนี่ย หนึ่งร้อยห้าสิบสามจุดหกเจ็ด ล้านคนครั้งนะครับ เพิ่มขึ้น สี่เปอร์เซ็นต์ และสร้างรายได้ทางการท่องเที่ยวประมาณ แปดจุดหก แสนล้านบาท เพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ เทียบกับช่วงเดียวกันในปีที่ผ่านมา สรุปก็คือการฟื้นตัวของการท่องเที่ยวปีนี้ ช้ากว่าที่คาด รายได้รวมไม่น่าจะถึงเป้าที่วางไว้ในปีนี้ ถ้าเราดูก็คือโดยเฉพาะตัวเลขนักท่องเที่ยวต่างชาติตกไปเยอะมากครับ แต่ตัวเลขในประเทศถือว่าสูงขึ้น แล้วก็มีมาตรการออกใหม่มาแล้วนะครับจากรัฐบาล สาเหตุหลักมาจากอะไรผมว่าทุกคนทราบดีครับ หนึ่ง ภาพลักษณ์ความปลอดภัยและข่าวลบในโลกออนไลน์มันเกิดขึ้นจริงครับ นักท่องเที่ยวจีนจึงไม่มานะครับ เพราะว่าเขาเห็นความไม่ปลอดภัยในประเทศไทย สอง ต้นทุนการเดินทางครับ เที่ยวบินต่อซีทเนี่ยมันสูงขึ้น เขาก็อาจจะมองเป็น option อื่นไปเที่ยวประเทศอื่นๆ เพื่อนบ้านของเราหรือว่าอาจจะประเทศอื่นเลย เช่นญี่ปุ่นอย่างนี้เป็นต้น สาม ก็คือมีปัญหา over tourism ในเมืองหลัก คือบางคนบอก เฮ้ย คุณเคน ไปดูวัดพระแก้วสิ ไปดูพารากอนสิ ไปดูไอคอนสยามสิ ไปดูอยุธยาสิ ไปดูเชียงใหม่ภูเก็ตสิ นักท่องเที่ยวเต็มเลย ไหนบอกว่ามันตก ใช่ครับ มันเต็มเลยในเมืองหลัก ก็คือมันกระจุกนั่นเอง และกระจุกมากจนเกินไปจนทำลายทรัพยากรธรรมชาติ และการดูแลของเราด้วย ก็คือ over tourism ในเมืองหลัก อีกเรื่องหนึ่งที่หลายคนพูดกันมานานมากก็คือการพึ่งพาตลาดจีน และตลาดหลักไม่กี่กลุ่มมากเกินไป โจทย์ใหม่ของไทยวันนี้จึงไม่แค่ใช่เพิ่มจำนวนคนอย่างเดียวครับ แต่ต้องเพิ่มมูลค่าต่อหัว มูลค่าต่อคน และความยั่งยืนต่อพื้นที่ พูดสั้นๆคือ less crowd more value คือเราอาจจะไม่ได้จำเป็นต้องมีนักท่องเที่ยวสูง จาก สี่สิบ ล้านคนไป หกสิบ ไป แปดสิบ แบบก้าวกระโดดขนาดนั้นก็ได้ ถ้าเราสามารถเลือกคนที่มีคุณภาพ มี quality เลือกคนที่มีกำลังซื้อมาใช้จ่าย เราก็ได้เงินเพิ่ม และคนที่ไม่ทำลายทรัพยากรธรรมชาติ และความยั่งยืนในพื้นที่นั้นด้วย พอเห็นภาพตรงนี้ครับ อีกภาพหนึ่งที่เราต้องไปดูกันต่อก็คือ แล้ววันนี้บริบทโลกมันเป็นยังไงล่ะ ที่ผมบอกว่าคู่แข่งมันเพิ่มขึ้นเนี่ย competitive landscape มันเปลี่ยนไปยังไง ข้อมูลจาก ยู เอ็น ดับเบิลยู ที โอ ยืนยันว่าการท่องเที่ยวโลกฟื้นตัวแล้วเต็มรูปแบบ ปี สองพันยี่สิบสี่ มีนักท่องเที่ยวระหว่างประเทศกว่า หนึ่งจุดห้า พันล้านคน ดับเบิลยู ที ที ซี ระบุว่าการท่องเที่ยวสร้างรายได้กว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี โลก และสร้างงานกว่า สามร้อยห้าสิบเจ็ด ล้านตำแหน่งนั่นเอง แม้ภาพรวมจะดูแข็งแกร่งครับ แต่มันมีความเปลี่ยนแปลงไส้ใน ศูนย์กลางการเติบโตของการท่องเที่ยวโลกเปลี่ยนไปแล้วครับ เคลื่อนจากตะวันตกมาสู่เอเชีย ทำให้มีตลาดเกิดใหม่เป็นพลังใหม่ เช่นอะไรบ้าง Middle East ครับ กลายเป็นตลาดนักท่องเที่ยวเติบโตสูงครับ รายงานจาก Glasgow Research and Consulting ระบุว่านักท่องเที่ยวจากกลุ่มประเทศ จี ซี ซี หรือกลุ่มประเทศอ่าวอาหรับ เติบโตเฉลี่ยราว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใน หก ปีที่ผ่านมา และคาดว่าจะเติบโต เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี จนถึง สองพันสามสิบสาม ก็คืออัตราการเติบโตนี้คล้ายๆกับตอนจีนเมื่อประมาณ ห้าถึงสิบ ปีก่อน ก็คือเขาเริ่มออกมาเที่ยวต่างประเทศมากขึ้นนั่นเอง นอกจากนี้กลุ่มนี้ยังเป็นกลุ่มที่ใช้จ่ายต่อวันสูงมากครับ มีระยะเวลาพักเฉลี่ยเกือบ แปด คืน สูงกว่าภูมิภาคอื่น ปกติเนี่ยเฉลี่ยประมาณ สี่ถึงห้า คืน ในขณะที่ Old Market Slow Down ครับ ชี้ว่าตลาดท่องเที่ยวขนาดใหญ่อย่างสหรัฐกับจีนชะลอตัวอย่างชัดเจน นั่นคือกลุ่มลูกค้าที่เปลี่ยน ลองไปดูคู่แข่งบ้างครับในภูมิภาค เวลาเรามองไปรอบตัว เราเห็นเลยครับว่าคู่แข่งแรงมากขึ้นเรื่อยๆ มีใครบ้าง เวียดนาม มาเลเซีย จีน ญี่ปุ่น เวียดนามเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงมากครับ ใช้นโยบายยกเว้นวีซ่าระยะยาว เปิดเส้นทางบินใหม่ดึงดูดนักท่องเที่ยวเอเชียตะวันออกและตลาดระยะไกลได้กว่า สิบจุดหก ล้านคน โตถึง ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แม้ว่าดูจำนวนหรือว่าดูมูลค่าเขายังห่างชั้นจากไทย แต่เขาโตตลอดเวลานะครับ มาเลเซียครับ เป็นกลุ่มที่เป็นคู่แข่งหลักของเราเลย เพราะแย่งตลาดนักท่องเที่ยวจีนและอินเดีย ด้วยนโยบายยกเว้นวีซ่าถึงสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า มีนักท่องเที่ยวต่างชาติเพิ่มเป็น สิบห้า ล้านคนโต สิบหกเปอร์เซ็นต์ จีนครับ แม้ว่าในมุมหนึ่งเขาเป็นลูกค้าเรา แต่ในขณะเดียวกันเขาก็เป็นคู่แข่งเรา เพราะจีนกลับมารุกตลาดเต็มตัวด้วยนโยบายเปิดประเทศยกเว้นวีซ่า ลงทุนโครงสร้างพื้นฐาน ส่งผลให้นักท่องเที่ยวต่างชาติครึ่งปีแรก พุ่งถึง สามสิบแปด ล้านคนเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ จริงๆในนั้นก็มีคนไทยด้วย คนไทยตอนนี้เที่ยวเมืองจีน top three แล้วนะครับ ญี่ปุ่นครับ ซึ่งเป็นตลาดที่คนไทยชอบไปเที่ยวมากที่สุด ก็ยังเป็นถือเป็นคู่แข่งเช่นเดียวกัน เติบโตแข็งแกร่งจากปัจจัยที่ช่วงนี้เงินเยนอ่อนมากนะ หลายคนแลกเงินกันใหญ่ การเดินทางสะดวกและภาพลักษณ์ประเทศปลอดภัย เพิ่มขึ้น ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นั้นบทเรียนสำคัญคือผู้ชนะ ไม่ใช่ประเทศที่เปิดกว้างที่สุด แต่คือประเทศที่เลือกตลาดถูก และออกแบบ Product หรือประสบการณ์ตรงใจที่สุด ผู้อีกแบบก็คือชนะด้วยการเลือกไม่ใช่การกวาดทั้งหมดนั่นเอง อีกเรื่องนึงที่ผมอยากชวนคุยก็คือเทรนด์ใหม่ของการเดินทางครับ คือเห็นคู่แข่งไปแล้ว insight สำคัญอย่างหนึ่งที่เราต้องดูก็คือแล้วพฤติกรรมของลูกค้าเนี่ยเขาเปลี่ยนไปยังไง ข้อมูลจากแผนยุทธศาสตร์ด้านลูกค้าและตลาดของททท.ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ระบุเลยครับว่าการท่องเที่ยวไทยกำลังเผชิญกับความเปลี่ยนแปลงสำคัญจากพฤติกรรมนักเดินทางรุ่นใหม่ ที่แสวงหาประสบการณ์เฉพาะตัวมากขึ้น ทุกท่านฟังดีๆครับ เพราะนี่คือกลุ่มลูกค้าแบบใหม่ พฤติกรรมแบบใหม่ ใครยังไม่ปรับตัวตามนี้ลองฟังดูนะครับ กลุ่มแรกเรียกว่า Bleisure and Hutch Trips ครับ Bleisure คืออะไร คือการผสมระหว่าง business แล้วก็ leisure นั่นเอง ก็คือเป็นมาเที่ยวด้วยแล้วก็ทำงานไปด้วยนั่นเองนะครับ เป็นวิถีใหม่ของคนทำงานยุคไฮบริด พนักงานจำนวนมากเริ่มเขาใช้คำว่า extend เนาะหรือต่อยอดทริปธุรกิจกลายเป็นทริปพักผ่อน จริงผมเวลาไปทำงานผมก็ทำแบบนี้บ่อยนะ คืออยู่ต่อสัก สองสาม คืนอย่างนี้เป็นต้น ข้อมูลจาก Marriott ครับระบุว่าระยะเวลาเฉลี่ยของการเข้าพักในทริปธุรกิจเพิ่มขึ้นกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์หลังปี สองพันสิบเก้า อีกเทรนด์ที่ต่อยอดคือเขาเรียกว่า Hajj Trips หรือว่าการทำงานจากที่เที่ยวโดยไม่ต้องลางานก็คือ work from anywhere เช่นเดินทางต่อเนื่องจากสุดสัปดาห์ถึงวันจันทร์อังคารนั่นเอง แม้แต่พนักงาน The Standard ก็ทำแบบนี้บ่อยครับ บางคนไปอยู่เชียงใหม่ไปอยู่ภูเก็ต แล้วก็ทำงานไปได้ด้วย ผลสำรวจจาก อี ที Light ชี้ว่าเทรนด์นี้นะครับช่วยลด burnout แล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพการทำงานนั่นเองครับ เทรนด์ที่สองครับ ซึ่งผมว่าประเทศไทยมีกระแสถึงเทรนด์นี้เยอะมากๆ เขาเรียกว่า TikTok Trailblazing คือประสบการณ์ที่นักท่องเที่ยวโดยเฉพาะกลุ่ม Gen Z และ Millennials ใช้ TikTok เป็นเครื่องมือหลักในการค้นหาแรงบันดาลใจและข้อมูลการท่องเที่ยวครับ ผู้บริหารระดับสูงของ Google ออกมาพูดเองนะครับในการประชุม Brainstorm Tech ว่าคนรุ่นใหม่เกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์เมื่อมองหาสถานที่สำหรับจะไปกินข้าวกลางวัน พวกเขาไม่ได้ไปที่ Google Maps อีกต่อไปแล้ว หรือ Search ใน Google อีกต่อไปแล้ว แต่พวกเขาไปที่ TikTok หรือ Instagram สิ่งที่ทำให้เทรนด์นี้แตกต่างคือมันเป็นช่องทางของสิ่งที่เรียกว่า ยู จี ซี หรือว่า User Generated Content ที่ทำให้เกิดความรู้สึก real ต่อสถานที่ท่องเที่ยวหรือร้านอาหารนั้นๆมากขึ้น ตัวอย่างที่เห็นบ่อยๆในวันนี้นะครับ ผมว่าหลายคนพยักหน้าแน่นอน คนเลือกไปร้านลับ นี่คือผัดไทยร้านลับ อันนี้คือกุ้งเผาร้านลับ อันนี้คือเค้กที่เพิ่งเปิดใหม่ร้านลับ โฮมสเตย์ลับๆ สถานที่ท่องเที่ยวแบบ hidden gems หรืออะไรที่มันไม่เป็นกระแสหลักมากนัก แทนการไปแลนด์มาร์คแบบฮิตๆนะคือมันเท่กว่าเนาะหลังๆแบบนี้ ผลสำรวจชี้ชัดว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของนักท่องเที่ยว Gen Z มองหาประสบการณ์การเดินทางนอกกระแสที่ไม่เหมือนใคร เทรนด์นี้คือการเปลี่ยนพฤติกรรมจากการ searching หรือการค้นหาไปสู่สิ่งที่เรียกว่า discovering ก็คือการค้นพบสิ่งใหม่โดยใช้อัลกอริทึมของ TikTok นำทาง คือไม่ใช่ search ในสิ่งที่คนอื่นรู้อยู่แล้ว แต่ค้นหาสิ่งใหม่ๆ ในสิ่งที่คนอื่นยังไม่เห็น ซึ่ง TikTok เป็นแพลตฟอร์มหลักนะครับ อีกเทรนด์หนึ่ง City Hopping ครับ คือการที่นักท่องเที่ยวโดยเฉพาะกลุ่ม Gen Z และ Millennials วางแผนเดินทางระยะสั้น แต่ไปหลายเมือง เขาเรียกว่า multi destination ภายในทริปเดียว ผลสำรวจจาก ที เอ ที Review Magazine นะครับของททท ระบุว่านักเดินทาง Gen Z และ Millennials กว่า สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์เลือกที่จะเที่ยวสั้นๆ หลายๆ ทริป แทนที่จะไปทริประยะยาวเพียงทริปเดียว พฤติกรรมนี้เอื้อต่อการทำ City Hopping ตัวอย่างการเติบโตทีนี้ที่ชัดเจนก็คือการเติบโตของการเดินทางด้วยรถไฟในยุโรป หรือว่า Eurail นะครับประกาศว่าปี สองพันยี่สิบสาม เป็นปีที่ทำลายสถิติ หรือว่าวันนี้ผมเคยเห็นเพื่อนๆหลายคนเหมือนกัน Road Trip ขับรถเที่ยวไปอีสานนะอีสานนี่มีพวกคราฟต์เบียร์คราฟต์แอลกอฮอล์ดีๆ มีงานคราฟต์เจ๋งๆเยอะสถานที่ท่องเที่ยววัดวาอารามนะครับก็ขับรถเที่ยวเลียบเส้นทาง ภาคใต้ก็เห็นคนขับท่องเที่ยวหลายจังหวัดเป็น city hopping ภาคเหนือไปเชียงใหม่เชียงรายแวะไปน่านอย่างนี้เป็นต้น คนเริ่มทำกิจกรรมแบบนี้มากขึ้นนั่นเองนะครับ เทรนด์ถัดมาครับเขาเรียกว่า scene seeking คือกลุ่มที่เลือก destination ที่มี identity น่าค้นหามีเสน่ห์เฉพาะตัว รายงานจาก Unpack ยี่สิบสี่ ครับของ Expedia Group ระบุว่า นักท่องเที่ยวยุคใหม่มองหาปฏิสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกับวัฒนธรรมท้องถิ่น เปลี่ยนจากการไปเที่ยวตามแลนด์มาร์คใหญ่ๆ ไปสู่การเลือกจุดหมายที่สะท้อนตัวตน บรรยากาศ และค่านิยมของตัวเอง นอกจากนี้ค่านิยมยังเป็นตัวชี้วัด เช่น ผู้เดินทางแบบ แอล จี บี ที คิว พลัส ชาวไทยกว่า ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลือกไปเฉพาะจุดหมายที่เขาแสดงการยอมรับตัวตนของเขา อย่างชัดเจนนั่นเอง ก็เราจะเห็นนะครับว่าปัจจุบันนี้คนไปเที่ยวที่เป็น destination ที่มันมีความเป็นท้องถิ่น คือไปแล้วรู้สึกว่ามันแตกต่างจากแลนด์มาร์กนั่นเองนะครับ แล้วก็อีกเทรนด์หนึ่งครับ เอ ไอ Fellow Travel ก็คือ ทุกคนก็เป็นใช่ไหมครับ ก่อนเดินทางวางแผนทริปครับ itinerary นะครับ ใช้เทคโนโลยี เอ ไอ วางแผนให้หน่อยสิ ตั้งแต่ค้นข้อมูลจองที่พักไปจนถึงอัปเดตสถานที่แบบ real time ยกตัวอย่างจากแพลตฟอร์มอย่าง booking dot com เปิดตัว เอ ไอ Trip Planner ช่วยสร้างแผนการเดินทางและให้คำแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวที่สามารถกดจองที่พักต่อได้เลย หรือ Google ก็ใช้ Gemini และ Search ผสาน เอ ไอ Gemini เข้าไปในผลการค้นหานั่นเอง ผมเคยใช้ ChatGPT เหมือนกันในการจองร้านอาหารตอนไปเที่ยวต่างประเทศทำได้เลยนะครับ เป็น เอ ไอ Agent แบบนั้นเลย เพราะจริงมันมีโหมดนี้แล้ว ก็ถ้าเกิดว่าแพลตฟอร์มเหล่านี้มันเชื่อมต่อกับร้านอาหารกับแพลตฟอร์มในการจองร้านอาหาร ซึ่งในไทยอาจจะไม่ค่อยมีนักนะ แต่ในต่างประเทศนี่เป็นเรื่องปกตินะ เวลาไปกินอาหารเนี่ยจะต้องจองก่อน ก็ใช้ตรงนี้ได้เลยเช่นเดียวกัน เมื่อกี้เป็นเทรนด์ที่ใหม่ๆที่เกิดขึ้น แต่เทรนด์เดิมที่มันต่อเนื่องมาตั้งแต่ สองสาม ปีที่แล้วก็ยังมีอยู่นะครับ ยังเติบโตอย่างต่อเนื่อง พูดไปพยักหน้าไปครับ Sports Tourism อ่าปัจจุบันคิดเป็นกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ของตลาดท่องเที่ยวทั่วโลก แนวโน้มโตขึ้น สี่ เท่าภายในไม่กี่ปี เช่นอะไร ไปเพื่อไปวิ่งมาราธอนไงครับ เยอะแยะเลยเนาะ ไปญี่ปุ่น ไป บอสตันอย่างนี้เป็นต้น หรือไปเพื่อไปดูกีฬาโดยเฉพาะ หลายคนไปดูเทนนิสนะครับ ไปดูฟุตบอล ไปดูฟุตบอลที่พรีเมียร์ลีกอย่างนี้เป็นต้นที่อังกฤษ อีกถัดมาคือ Set Jetting ครับ คือการท่องเที่ยวเซตเนี่ยคือเป็นซีนนั่นเองของการถ่ายทำภาพยนตร์ตามซีรีส์แล้วก็ภาพยนตร์ที่ค่อนข้างได้รับความนิยม ก็ยังคงได้รับความนิยมสูง โดยที่ไทยก็ถือว่าเป็นหนึ่งใน location ถ่ายทำต่างประเทศสำคัญของโลก หลายคนมาเที่ยวเมืองไทยไปอะไรครับ White Lotus นั่นเองครับ ไปดูสมุยเนาะว่าเอ้ยนี่คือโรงแรมที่ลิซ่าเต้นรำอยู่ตรงนี้หรือนี่นะฮะ Gig Tripping ครับคือการเดินทางเพื่อชมคอนเสิร์ตเทศกาลดนตรีและแฟนมีตทั่วโลกก็ยังเติบโตแข็งแรง ประเทศไทยก็แข็งแกร่งในเรื่องนี้เช่นเดียวกันนะครับ Health and Wellness Tourism จะขยายตัวเฉลี่ยปีละกว่า เจ็ดเปอร์เซ็นต์ไปจนถึงปี สองพันห้า ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ซึ่งไทยติดหนึ่งในห้าประเทศที่เติบโตเร็วที่สุด Solo Travel ครับ คนโสดครับ ประเทศไทยติดอันดับ ห้า จุดหมายยอดนิยมของนักท่องเที่ยวคนเดียวทั่วโลกนะครับ แล้วก็ Sustainable Tourism กลายเป็นเงื่อนไขขั้นพื้นฐานนั่นเอง โดยสรุปก็คือวันนี้พฤติกรรมนักท่องเที่ยวเปลี่ยนไปแล้วครับทุกท่าน นักท่องเที่ยวยุคใหม่ไม่ได้มองหาแค่สถานที่แลนด์มาร์ค แต่แสวงหาประสบการณ์ที่มีความหมาย เมื่อเห็นภาพรวมแล้ว ภาคการท่องเที่ยวที่มีหน้าตาเปลี่ยนไปแบบนี้ โจทย์ต่อไปของประเทศไทยก็คือมาปรับตัวกันครับ Playbook สำหรับ Entrepreneur หรือแผนในการปรับตัวของผู้ประกอบการไทยมีดังนี้ครับ ก่อนหน้านี้นะครับผมได้มีโอกาสได้คุยกับท่านผู้ว่าทททและก็ทีมทททมานะครับว่า Action Plan ของเขาเป็นอย่างไร เขาบอกว่าเป้าหมายหลักของทททคือต้องการขับเคลื่อน The New Thailand ผ่านกลยุทธ์และนโยบายที่มองตั้งแต่วิสัยทัศน์แล้วก็โครงสร้าง มี สาม โจทย์ที่ทุกท่านเอาไปใช้ได้เลยนะครับ หนึ่ง Who ครับ สอง Where ครับ และ สาม How ไปข้อแรกก่อนนะครับ Who คือตอบให้ได้ครับว่าใครคือลูกค้าของเรา เราต้องมองให้ออก เป้าหมายหลักตอนนี้ที่ทททพยายามจะทำก็คือนักท่องเที่ยวคุณภาพสูง เขาได้มีการปรับแนวทางการตลาดจากแบบ mass สู่สิ่งที่เรียกว่า target marketing เป็นที่เรียบร้อย เขาแบ่งตลาดต่างประเทศออกเป็น สาม กลุ่มใหญ่นะครับ ทุกท่านลองดูว่าทุกท่านจะเจาะกลุ่มไหนนะครับ กลุ่มแรกคือ priority market คือกลุ่มที่เขาจะเน้น จีน อังกฤษ สหรัฐ เกาหลีใต้ อินเดีย รัสเซีย มาเลเซีย ญี่ปุ่น สิงคโปร์ ถ้าโรงแรมของคุณร้านของคุณมีคนเหล่านี้มา นี่คือกลุ่มที่เขาจะโฟกัส แสดงว่าจะขยายเพิ่มมากขึ้นนะครับ กลุ่มถัดมาคือ aspirational market ก็คือกลุ่มที่อาจจะยังไม่ได้เป็นกลุ่มหลัก แต่เราอยากได้ เพราะว่าเป็นตลาดนักท่องเที่ยวคุณภาพสูง ที่มีค่าใช้จ่ายต่อหัวสูง เช่น กลุ่มประเทศตะวันออกกลางครับ แล้วก็กลุ่มถัดมาครับ มีศักยภาพเช่นเดียวกัน คือกลุ่มที่เราจะโฟกัส เป็น focus market ตลาดขนาดกลางครับ ที่อาจจะไม่ได้ใหญ่มาก แต่มีศักยภาพ เช่น ฮ่องกง ไต้หวัน สแกนดิเนเวียน ยุโรปใต้ ยุโรปตะวันออก เวียดนาม อินโดนีเซีย ลาว ออสเตรเลีย ฝรั่งเศส เยอรมนี และสวิตเซอร์แลนด์
นอกจากนี้ครับ ททท ได้มีการวางโครงสร้างใหม่ที่ชื่อว่า Amazing Five Economy เพื่อพาไทยให้เป็น Premium Destination แล้วก็ส่งเสริมเศรษฐกิจการท่องเที่ยวครับ ประกอบไปด้วย หนึ่ง Wellness Economy ตั้งใจผลักดันให้ไทยก้าวสู่การเป็น Medical and Wellness Hub ของเอเชีย สอง Subculture Economy ใช้เสน่ห์ไทยและกิจกรรม สร้างแรงดึงดูดใหม่ให้กับ Next Gen Travelers สร้างเมืองให้มีชีวิตมากกว่าแค่ถ่ายภาพกับภาพแลนด์มาร์คครับ สาม Night Economy ส่งเสริมการสร้างชั่วโมงเศรษฐกิจของเมืองไทยให้มากขึ้นนะครับ โดยเฉพาะช่วงกลางคืนนะครับ สี่ Tax Free Economy กลยุทธ์สำคัญที่จะดึงกลุ่มนักท่องเที่ยวที่มีกำลังซื้อสูงให้มาลงทุนในไทย และ ห้า ครับ Prompt Pay Economy สร้างมาตรฐานใหม่ที่จะยกระดับภาพลักษณ์ประเทศให้กลายเป็น Digital Friendly Destination ครับ
จาก Who ไป Where ครับ จะพัฒนาเมืองท่องเที่ยวใหม่อย่างไร อีกหนึ่งเป้าหมายชัดของทททคือ จะพยายามกระจายนักท่องเที่ยวจากเมืองหลักไปสู่เมืองรองให้ได้ เพื่อแก้ปัญหา Over Tourism ในเมืองหลัก และกระจายรายได้ไปสู่ชุมชนทั่วประเทศ เรื่องนี้ถือว่าเป็นโอกาสของ เอส เอ็ม อี ทุกท่านนะครับในเมืองรองที่จะได้รับโอกาสและการผลักดันโดยการนำ local experience หรือว่าอัตลักษณ์ท้องถิ่นของแต่ละจังหวัดมาเป็นจุดขาย ซึ่งอันนี้ก็อย่างที่บอกว่านักท่องเที่ยวก็มองหาเรื่องนี้เช่นเดียวกัน ที่ผ่านมาจะเห็นโครงการต่างๆของภาครัฐนะครับ เช่นเที่ยวเดียวมีคืน สนับสนุน ห้าสิบห้า เมืองรองเป็นต้น ก็พยายามจะปรับตรงนี้ให้ได้ ให้เมืองท่องเที่ยวเป็นเมืองน่าอยู่เป็นเมืองน่ารัก แล้วก็สร้างเอกลักษณ์เฉพาะตัว ผมคิดว่าจริงๆก็ ไม่ว่าจะเป็นสภาหอการค้ารุ่นใหญ่หรือรุ่นใหม่ก็พยายามจะผลักดันเรื่องนี้ เราคงจะได้เห็นเทรนด์เหล่านี้เพิ่มมากขึ้นนั่นเอง เพราะฉะนั้นใครอยู่เมืองรองตอนนี้เป็นโอกาสของท่านเช่นเดียวกันที่จะผลักดันตรงนี้มากขึ้นนะครับ ถัดมาคือ how ครับ และทุกท่านจะปรับตัวอย่างไร มี guideline ให้กับทุกท่านครับ สี่ ด้านสำคัญ ให้ทันกับเทรนด์โลก แล้วก็ใช้โอกาสจากการสนับสนุนจากภาครัฐอย่างเต็มที่ หนึ่ง ใช้ข้อมูลและเทคโนโลยี ในการนำทางธุรกิจ ก็ต้องเรียนรู้นะครับเรื่องของ Data Analytics เอ ไอ หรือว่า Social Listening ต้องเข้าใจพฤติกรรมนักท่องเที่ยวแบบ Real Time เพราะอะไร เพราะว่าการเข้าถึงข้อมูลเหล่านี้จะทำให้คุณนั้นออกแบบคอนเทนต์และออกแบบ Product และออกแบบประสบการณ์เฉพาะกลุ่มได้ตรงใจมากยิ่งขึ้น คือถ้าคุณรู้ว่านักท่องเที่ยวเขามาทำไม เขามาเยอะช่วงนี้หรือเขาลดลง มาจากที่ไหน มาอย่างไร ชอบอะไร ไม่ชอบอะไร คุณก็จะออกแบบ Product ของคุณได้ตอบโจทย์มากขึ้น ททท.เองก็มีเครื่องมือและแพลตฟอร์มข้อมูลที่เปิดให้ผู้ประกอบการใช้ร่วมได้ครับ ชื่อว่า แท็ต Connect ที เอ ที Connect ครับ เป็นแพลตฟอร์มออนไลน์ในรูปแบบเว็บไซต์ แล้วก็แอปพลิเคชันที่เชื่อมผู้ประกอบการท่องเที่ยว แล้วก็อินฟลูเอนเซอร์เพื่อคุณจะได้สามารถไปออกแบบแคมเปญทางการตลาด สร้างสรรค์เนื้อหาท่องเที่ยว เสริมประสิทธิภาพ เข้าถึงกลุ่มเป้าหมายมากขึ้น ข้อที่สองครับ ก็คือเปลี่ยนเทรนด์ให้กลายเป็นนวัตกรรมภาคบริการ เราต้องเปลี่ยนสิ่งเหล่านี้ให้เป็นนวัตกรรมบริการให้ได้ เช่น ใช้เทคโนโลยี contactless ระบบจองเฉพาะพื้นที่ หรือว่าจะเป็นแพ็กเกจเฉพาะกลุ่ม หัวใจคือการสร้างประสบการณ์ที่ไม่เหมือนใคร และเพิ่มมูลค่าให้กับบริการของคุณให้ได้นั่นเอง ข้อที่สามครับ ต่อยอดรากเหง้าให้กลายเป็น ซอฟต์พาวเวอร์ คือเทรนด์มันมาแล้ว ความเป็นไทยหลายๆอย่างเนี่ยมันเป็นจุดแข็งที่คนลอกเลียนแบบยาก แต่เราต้องตีความใหม่ให้มันเป็น global คือตีความใหม่ให้มันร่วมสมัย ผู้ประกอบการเองควรมองหาวิธีเล่าเรื่องให้เชื่อมโยงกับวิถีชีวิตคนรุ่นใหม่ เช่น เปลี่ยนผ้าไทยให้มันกลายเป็นแฟชั่นท่องเที่ยวร่วมสมัย เปลี่ยนวัตถุดิบในพื้นบ้าน น้ำปลา เกลือ หมู ไก่ ผัก ให้มันดูเท่ขึ้นมา ให้มันร่วมสมัย แล้วก็สร้าง value creation ขึ้นมา และสุดท้ายครับ ความยั่งยืนครับ ต้องใช้ความยั่งยืนเป็นมาตรฐาน เพราะมันเป็นกติกาใหม่ โลกกำลังเปลี่ยนจากใครขายได้ เป็นใครที่ช่วยรักษาสิ่งแวดล้อม ผู้ประกอบการก็ควรจะยกระดับมาตรฐานความยั่งยืนให้เป็นกติกาใหม่ วันนี้นักท่องเที่ยวให้ความสำคัญกับ Green Hotel Local Impact มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ เมื่อพูดถึงตรงนี้ครับ ผมคิดว่าหลายท่านก็จะเห็นแล้วว่าควรจะทำอะไรแบบไหนอย่างไรนะครับ ทีนี้เราต้อง มองเห็นด้วยว่าททท.ทำอะไรเพราะททท.คือหน่วยงานสำคัญ เราต้องเห็นว่าเขาทำอะไรเราจะได้ใช้เขาให้เป็นประโยชน์เราจะได้เห็นว่าเขาไปในทางนี้งั้นเดินตามเขาดีกว่าเราจะได้เอาเขาเนี่ยเหมือนกับเรายืนอยู่บนไหล่ยักษ์นั่นเองอ่ะลองไปดูดีกว่าว่าบทบาทของททท.จะทำอะไร เรื่องแรกททท.สัญญานะครับจะสร้าง magnet ใหม่แม่เหล็กใหม่ในฐานะจุดหมายของ Meaningful Travel เขาจะออกแบบ Segment Based Experience และ Story Based Content ตอบโจทย์ความสนใจเฉพาะของแต่ละกลุ่มสร้างภาพลักษณ์ประเทศไทยให้เป็นจุดหมายปลายทางของ Meaningful Travel โดยส่งเสริมสินค้าและบริการมูลค่าสูงเช่นอาหารไทยสินค้าเชิงวัฒนธรรมเขามีปฏิทินกิจกรรมตลอดทั้งปีนะครับ Amazing Thailand Grand Diwali Festival ที่คลองโอ่งอ่างดึงดูดนักท่องเที่ยวอินเดียอย่างนี้เป็นต้นเนาะมีหนีห่าวมันในช่วงเทศกาลไหว้พระจันทร์ของจีนกระตุ้นตลาดนักท่องเที่ยวจีนมีงานมหาลอยกระทงงานวิจิตรเจ้าพระยางานวิ่งมาราธอนครั้งใหญ่ของกรุงเทพก็คือ Amazing Thailand Marathon สองพันยี่สิบห้า งานเข้าดาวปีใหม่กิจกรรมต่างๆก็จัดเพื่อให้มันดึงดูดนักท่องเที่ยวมาเยอะคุณจะได้ไปนะครับเอาตะกร้าไปรับผลส้มที่มันตกลงมาเนาะ
สำหรับการดึงดูดกลุ่มนักท่องเที่ยวใหม่ ททท.จับมือกับสายการบิน เอทิฮัด ขับเคลื่อนกลยุทธ์ Airline Focus เปิดเส้นทางบินใหม่เพื่อดึงกลุ่มนักท่องเที่ยวคุณภาพสูงจากตะวันออกกลาง
นอกจากนี้เขายังมีการกระตุ้นตลาดในประเทศครับให้คนไทยมาเที่ยวกันเองด้วยเนาะมีแคมเปญอย่างสุขทันทีที่เที่ยวไทยเน้นกลุ่ม Gen X Y Z กลุ่มครอบครัว Multi Gen Family ให้เดินทางตลอดทั้งปีโดยเฉพาะในวันธรรมดาแล้วก็ช่วง Low Season มีทำเรื่องเที่ยวทั่วไทยฮิวใจรักโลก partner กับ เค ที ซี นะครับบัตรเครดิตเพราะฉะนั้นททท.ตอนนี้ก็พยายามที่จะกระตุ้นให้การท่องเที่ยวนั้นมันเดินไปข้างหน้าได้มากขึ้นนั่นเอง แต่ว่าทั้งหมดนี้มีความท้าทายมีอุปสรรคมีสิ่งที่เราต้องช่วยกันแก้เป็นปัญหาเชิงโครงสร้างจริงๆนะครับ มีอะไรบ้างลองไปดูครับ เราต้องยกเรื่องทั้งระบบ หนึ่ง ภาพลักษณ์ในมุมมองความปลอดภัยเป็นปัญหาจริงๆครับในยุคที่ข้อมูลกระจายตัวรวดเร็วการสื่อสารมันก็มีหลายด้านทำให้ประเทศไทยปีนี้เป็นปีที่ไม่ค่อยดีคือเผชิญกับภาพลักษณ์ที่ลบตลอดทั้งปีล่าสุดเขาพยายามแก้แบบนี้
ล่าสุด ททท.มีโครงการ Trusted Thailand เป็นตราที่เพิ่งเปิดตัวในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อสร้างความเชื่อมั่นแก่นักท่องเที่ยว ว่าสถานที่นั้นได้มาตรฐานความปลอดภัย คุณภาพ การบริการ โดยเปิดให้ผู้ประกอบการในภาคการท่องเที่ยว สามารถสมัครขอประเมินเพื่อรับตรา Trusted Thailand ผ่านเว็บไซต์ของ ททท.ได้ครับ ซึ่งจะถูกประเมิน สี่ ด้านนี้ครับ หนึ่ง มาตรฐานความปลอดภัย เช่นระบบ ซี ซี ที วี ระบบแจ้งเหตุฉุกเฉิน สอง การชำระเงินและธุรกรรมที่ปลอดภัย สาม การสื่อสารภาษาต่างประเทศ และบริการนักท่องเที่ยวอย่างมืออาชีพ สี่ การเข้าถึงและความสะดวกด้านระบบการเดินทางและโลจิสติกส์
นอกจากนี้เขายังมีรางวัลมาตรฐานอื่นอีกมากมายนะครับที่ผมว่าถ้าเกิดคุณเป็นผู้ประกอบการแล้วเราได้ใบ cer แบบนี้อย่างน้อย Travel Agency นักท่องเที่ยวที่มาเขาก็รู้สึกปลอดภัยเขาก็รู้สึกไว้ใจคุณก็เหมือนอยู่ใน tier ที่เขาอาจจะเลือกเป็นอันดับแรกๆนะครับ ปัญหาที่สองครับผมว่าเรื่องนี้ต้องแก้จริงๆก็คือการติดกับดักภาพจำของแหล่งท่องเที่ยวที่เน้นแค่ปริมาณและราคา ก่อนหน้านี้ถ้ามองประเทศไทยต่างชาติจะมองอะไร ก็มองว่าราคาถูกซึ่งเป็นเรื่องจริงนะครับเขามองว่าเออราคาถูกนะแล้วก็ไปเที่ยวอะไรที่มันแบบอะไรที่มันไม่ต้องจ่ายเงินเยอะๆแต่ในปัจจุบันนักท่องเที่ยวโลกนะครับเริ่มมีมุมมองเปลี่ยนไปต่อไทยไปสู่ความที่เรียกว่า best value for money ก็คือไม่ได้ถูกชิปชีพแหละแต่ว่าเป็น best value for money ก็คือคุ้มค่าที่จะมาอาจจะไม่ได้ถูกที่สุดแต่เริ่มคุ้มค่ามากขึ้นผลสำรวจจาก Agoda ครับยืนยันว่าความคุ้มค่าเป็นเหตุผลอันดับต้นๆที่คนเลือกมาไทยแต่เราต้องทำการบ้านมากขึ้นถ้าเราอยากได้กลุ่มที่มีรายได้สูงกว่านี้มาใช้จ่ายมากกว่านี้ ทิศทางต้องไปในทาง affordable luxury หรือความหรูหราที่จับต้องได้ กลุ่มเช่น medical กลุ่มเช่น wellness กลุ่มเช่น luxury segment ชาวต่างชาติต้องยอมจ่ายเพื่อคุณภาพระดับโลกในราคาที่สมเหตุสมผลไม่ใช่ราคาที่ถูกที่สุดเสมอไปประเทศไทยต้องเปลี่ยนภาพลักษณ์ตรงนี้ให้ได้ซึ่งเรื่องนี้ไม่ง่ายนะครับและนี่คือเป้าหมายครับสุดท้ายเนี่ยผมอยากพูดเป้าหมายของททท.ทุกคนจะได้เห็นภาพนะครับ เขาเปลี่ยนแล้วครับ เขาตั้งใจให้การท่องเที่ยวเป็นพลังขับเคลื่อนเพื่อเศรษฐกิจฐานรากที่แข็งแกร่ง แนวคิดใหม่ของเขาคือ healing is the new luxury สู่ตลาดโลกนี่คือสิ่งที่เขาจะไปบอกชาวโลกนะครับเพราะเขามีเอเจนต์มีเซลล์เนี่ยอยู่ในทุกที่ทั่วโลก เขาพยายามจะเปลี่ยนภาพลักษณ์ว่าเป็นความหรูหรามากขึ้นเป็นเรื่องของ wellness หรือ healing ความหรูหราในยุคนี้ไม่ใช่ของราคาแพงแต่คือความสงบคือการเยียวยาคือการเชื่อมโยงกับคุณค่าที่แท้จริงของชีวิตโดยมีจุดมุ่งหมายให้ประเทศไทยไม่เป็นเพียงจุดหมายปลายทางที่สวยงามแต่เป็นที่พักใจของโลกนั่นเอง เรื่องนี้ถ้าเกิดผู้ประกอบการปรับตัวตามนี้ได้คุณก็มีโอกาสยืนอยู่บนไหล่ยักษ์และเกาะกระแสไปตรงนี้ได้อันนี้ยังไม่นับโครงสร้างพื้นฐานนะที่เราก็ต้องดูกันการขยาย terminal ของสุวรรณภูมิการขยาย terminal ของดอนเมืองการขยายสนามบินในเชียงใหม่ภูเก็ตการทำให้สนามบินขอนแก่นที่ปกติมีนักท่องเที่ยวน้อยมากเลยเนี่ยมีคนไปเที่ยวมากขึ้น flight บินจะทำยังไงจับมือกับต่างชาติแบบไหนทั้งหมดนี้เป็นเรื่องของทั้งโครงสร้างพื้นฐานแล้วก็เป็นเรื่องของผู้ประกอบการที่ต้องช่วยกันดันตัวชี้วัดเหล่านี้ให้ไปถึงให้ได้นะครับ บทสรุปก็คือวันนี้เรื่องของ New Frontier ของ Thai Tourism ประเทศไทยอยู่ในจุดหัวเลี้ยวหัวต่อจุดทางแยกจริงๆครับทุกท่าน เรามีธรรมชาติที่สวย เรามีผู้คนที่ยิ้มง่ายอบอุ่นใจดีบริการที่สุดยอดแต่มันไม่พออีกต่อไปครับทำแบบนี้เราแพ้คนอื่นแน่สิ่งที่เราต้องเพิ่มเติมก็คือ ระบบ มาตรฐาน และความหมายใหม่ของการเดินทาง จากถูกและดีสู่ดีและมีคุณค่า จากแลนด์มาร์คไปสู่ความหมาย จากแคมเปญไปสู่แพลตฟอร์ม ถ้าเรากำหนดเป้าหมายชัด สร้างภาพให้แข็งแรง ผลักดันให้ถึงมือผู้ประกอบการ ประเทศไทยครับจะกลายเป็นที่พักใจของโลกได้จริงในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ต้องขับเคลื่อนด้วยกัน ไม่ใช่แค่ภาครัฐอย่างเดียว ภาคเอกชน ภาคประชาสังคม ภาคชุมชน ภาคการศึกษา จนไปถึงภาคเทคโนโลยี ทั้งหมดต้องจับมือกันครับ แล้วผลักดัน ทำให้ประเทศไทยไปสู่ New Frontier ของไทย Tourism ให้ได้ สวัสดีครับ